ในสตวดที่ห้ามจากโรรดโรมันยิ่งใหญ่เริ่มล้มสลายเมื่อชนเผ่เาต่างคางบุกเข้ามาและเศรษฐกิจขาดเสถียรภาพการเมืองสับสนวุ่นวายในที่สุดจักรรรดิแยกออกเป็น2ส,ส่วนตะวตกและตะวันออกตะวันตกล่มสลายอย่างสิ้นเชิงในปีคศพ6คณะที่ตะวันออกยังคงยืนหยัดในฐานะจักรรรดิใบไทรแต่หลังจากความกาหนของยุคมืดเผ่าต่างดา ที่เคยบุกเข้ามาเริ่มสร้างชาติใหม่อธิฟรังแองโกลแซกซอนและอาณาจักรต่างๆในยุโรปพวกเขาเปลี่ยนจากการทำสงครามเป็นการสร้างสรัสร์ประกอบด้วยเขตการปกครองใหม่มีกฎหมายและระบบการบริหารที่ชัดเจนยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาในศตวรรษที่สิมหา้านำมาซึ่งความเจริญรุง่งเรืองทางการค้าศิลปะและวิทยาศาสตร์ชูความคิดใหม่ที่เปลี่ยนแปลงโลกแนวคิดเกี่ยวกับประชาชาติ เริ่มก่อตัวขึ้นในที่สุดทำให้ยุโรปเปลี่ยนจากการสู้รบเพื่ออำนาจมาเป็นการร่วมมือเพื่อสร้างอนาคตใหม่อย่างยั่งยืนเรื่องราวของการลมสลายและการสร้างใหม่นี้ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงในประวัติศาสตร์มนุษย์สมอง